มีวีรกรรมของพ่อน้องออนิวมาเล่าให้ฟังพ่อน้องออนิวเนาะหลายคนรู้กันว่าคือคนที่เขานิยมแต่งกระบะซิ่งๆอ่ะจะเรียกกันเป็นศัพท์ในวงการว่าพ่อน้องออนิวงานนี้พ่อน้องออนิวหัวร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ทำร้ายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเอารถจักรยานยนต์ของเขาไปล้างคุณผู้ชมคะหัวร้อนคิดเอาว่าเขาเนี่ยเร่งเครื่องใส่แล้วจริงๆเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังนะคะ
ค่ะ
โอ้ยโวยวายกันนะคะต้องอธิบายว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่คือคนที่ไม่ฟังอะไรแล้วปรีเข้ามาแล้วก็สาวหมัดใส่แบบนี้คุณผู้ชมคะไม่ถามกันสักคำนึง นี่แฟนเขารีบวิ่งมาอย่าทำแฟนหนู
แฟนสาวก็ใจเด็ดมากเลยนะคะ
นี่นะคะแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมมันไม่ได้มีแค่3คนมีอีกคนนึงเหมือนยืนคุมเชิงอยู่ด้วยนะคะ
วิ่งมาพยายามห้าม ค่ะ
นี่มันมีมายืนคุมเชิงอะไรอยู่สักอย่างนึงนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านล้างรถแห่งหนึ่งนะเป็นล้างรถแบบหยอดเหรียญที่สุพรรณบุรีค่ะผู้เสียหายเขาพาทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูก็เล่าวันนี้ตอน 5 โมงเย็นของเมื่อวันที่ 29 มกราคมเนี่ยตัวเขาเองแล้วก็แฟนขี่รถจักรยานยนต์มาต่อคิวจะล้างรถจังหวะนั้นน่ะขี่รถเข้าไปที่จุดล้างมันก็อยู่ข้างๆกับผู้ก่อเหตุเขาอะเนาะเขาก็พอออนิวเขาก็ล้างรถกระบะของเขาอยู่ รถจักรยานยนต์ของเขาว่ามันไปเหยียบก้อนหินพอดีคุณผู้ชมขออภัยมันเหมือนเป็นจังหวะนรกนึกออกไหมคือแบบไปสะดุดปุ๊บเกือบเสียหลักเขาก็ต้องประคองรถในขณะที่ประคองรถอ่ะมือที่จับแฮนด์รถอยู่อ่ะก็คงจะแบบไปแบบมันปึ๊ดไปแล้วก็ไปเร่งเครื่องอ่ะมันก็เร่งคงจะอารมณ์ประมาณเนี้ย เนี่ย แล้วคือเขาก็พยายามดูแล้วอ่ะระหว่างล้างก็ดูเหมือนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ ทีนี้ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็โทรตามพวก เขามาแล้วให้มาที่จุดเกิดเหตุทีนี้คนที่เสียหายเขาก็บอกว่าพอเขาล้างรถเสร็จเขาก็เข็นรถออกไปที่ช่องเคลือบสีตอนนั้นแหละถูกคนขับรถกระบะทำร้ายและมีการพูดขู่ด้วยว่าจะยิง แฟนของผู้เสียหายที่ปรีเข้ามาช่วยแล้วก็ห้ามนะพี่อย่าทำแฟนหนูนะเธอบอกว่าเธอเป็นนักมวยนะก็พยายามเข้าไปห้ามเกือบวางมวยกันแล้ว เธอหักห้ามใจเอาไว้เธอบอกว่าก็คือจริงๆก็กลัวมากๆเลยกลัวว่าเราไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดเหตุบานปลายอะไรมาจะมาทำร้ายแฟนอีกเนี่ยก็กังวลมากนะคะ
เขาก็ เดินมาบอกว่า มึงเบิ้ลใส่กูเหรอแล้วมองหน้ากู
น้องผู้หญิงเป็นนักมวยด้วยครับ
อ๋อค่ะหนูเป็นนักมวยค่ะ
มวยไทยด้วย
หนูต่อยสองอย่างค่ะมวยไทยมวยสากลหนูไม่กล้าค่ะหนูกลัวเขามีอาวุธแล้วมาทำแฟนหนูอีกหนูเป็นห่วงค่ะถ้าหนูย้อนกลับไปได้หนูก็อยากต่อยเขาเหมือนกันค่ะ
<laughs>
โอ้ถึงว่าเธอไม่มีท่าทีกลัวเลยนะ
ใช่
เป็นนักมวยนี่เอง
แต่
ฮะ
นี่จะบอกว่านี่คือสติดีนะ เพราะอะไรไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหาขนาดตัวเองมีวิชาแม่ไม้มวยอ่ะ
ค่ะ เออๆ
เออ
นึกออกไหมก็ยังสติยังคิดว่าเฮ้ยไม่คุ้มเขามีอาวุธหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยังมีสติยังคิดนะคะ
ค่ะมีจรรยาบรรณนะ ค่ะ
ผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีแล้วค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามหนุ่มหัวร้อน พ่อน้องออนิวคนนี้มาดำเนินคดีนะคะโถดูสิ รถเขาสะดุดหิน
ค่ะ
เร่งเครื่องแบบไม่ได้ตั้งใจแฟรนออกไปแหมมาหาว่าเร่งเครื่องใส่
โอ้ค่ะแต่ที่แน่ๆ
ค่ะ
แฟนสาวนี่คือน่าจะเป็นสาวในอุดมคติของใครหลายๆคนเลยนะคะ
ปกป้องหนุ่มๆได้
ใช่เป็นผู้หญิงที่ปกป้องเราได้แข็งแรงนะคะ
แข็งแรง
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ